สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะ หากท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับผมเป็นผู้ที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้ในการดูมวยปล้ำและได้ติดตามมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงจะต้องผ่านการทำท่าเลียนแบบนักมวยปล้ำกันมาบ้างแน่ๆนะครับผมและในวิดีโอนี้สถานีมวยปล้ำจะพาทุกท่านมาย้อนวันวานสู่ความทรงจำในวัยเยาว์นะครับกับ 5 ท่ามวยปล้ำที่เราเคยทำตามกันในวัยเด็กนะครับเพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับเปิดมาดูกับท่าแรกนะฮะท่านี้เป็นหนึ่งในท่าที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแต่ว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแพร่หลายมากในวงการมวยปล้ำนั่นก็คือท่า clothesline นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่านะฮะที่พบเห็นได้บ่อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกครับเป็นหนึ่งในท่าที่ก็ค่อนข้างจะเบสิกหน่อยเลยนะฮะนักมวยปล้ำหลายๆคนนะครับผมก็ใช้กันอยู่บนสังเวียนอยู่เป็นประจำนะครับผมโดยท่า clothesline เนี่ยนะครับใช้ได้ง่ายๆนะครับวิธีการใช้ก็คือให้ผู้ใช้นะฮะกางแขนยืดตรงออกไปแล้วเหวี่ยงไปอัดใส่อีกฝ่ายด้วยความรุนแรงเพื่อมุ่งเน้นโจมตีบริเวณคอและหน้าอกนั่นเองนะครับของคู่ต่อสู้ซึ่งถึงแม้ว่า clothesline นะฮะจะเป็นท่าที่พบได้บ่อยนะฮะและมีนักมวยปล้ำใช้กันเยอะมากนะฮะแต่ก็จะมีนักมวยปล้ำอยู่หลายรายนะครับที่ใช้ท่านี้เนี่ยเป็นท่าไม้ตายประจำตัวนะฮะหนึ่งในคนแรกๆที่จะต้องพูดถึงเลยนะฮะก็คงไม่พ้นชายคนนี้ครับจอห์นแบรดชอว์เลฟิลด์นะครับหรือ JBL นั่นเองท่าไม้ตายของเขานะฮะเป็น clothesline ที่เสริมแรงด้วยการเด้งเชือกนะครับแล้วก็วิ่งมาตบคอคู่ต่อสู้ปลิ้นหงายท้องนะครับท่าของเขาเนี่ยเพิ่มชื่อท่าเข้าไปว่า clothesline from hell นั่นเองนะครับ clothesline ที่มาจากนรกก็คือรุนแรงกว่าปกตินิดหน่อยนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะฮะที่ใช้ท่าทำนองนี้เนี่ยเป็นท่าไม้ตายนะครับผมอย่างเช่น Buckshot Lariat ของ Adam Page นะฮะก็เสริมแรงในการตีลังกาข้ามเชือกขึ้นมาอัดคู่ต่อสู้นะครับผมหรือแม้แต่ย้อนกลับไปในสมัยก่อนนู้นนะครับ Stan Hansen นะฮะก็ใช้ท่า Western Lariat นะครับผมเป็นท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะฮะและเนื่องจากท่า clothesline นะฮะเป็นท่าที่สามารถใช้กันได้อย่างง่ายดายนะแล้วก็ยังมีความทรงพลังค่อนข้างมากนั้นเนี่ยครับทำให้แฟนๆมวยปล้ำทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าน่าจะต้องเคยนำท่านี้เนี่ยไปเล่นกันนะฮะหรือเด็กๆหลายคนเนี่ยมักจะทำท่าทำตามกันอย่างเมามันสนุกสนานนะฮะแต่สำหรับคนที่โดนใช้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่มันเท่าไหร่นั่นเองนะฮะท่านใดที่เคยมีประสบการณ์การเล่นกับเพื่อนๆด้วยท่า clothesline ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไปได้ข้างล่างเลยนะฮะ มาดูกันอีกหนึ่งท่าครับผมสำหรับท่า chokeslam นะฮะอีกหนึ่งสุดยอดท่ามวยปล้ำที่โด่งดังซึ่งท่าไม้ตายท่านี้นะฮะคนทั่วไปที่ไม่ค่อยดูมวยปล้ำเนี่ยก็ยังน่าจะต้องนึกถึงท่านี้เป็นท่าแรกๆเมื่อพูดถึงท่ามวยปล้ำนะครับซึ่งท่า chokeslam นั้นเนี่ยครับผมก็เป็นท่าที่ดูเหมือนจะสามารถใส่ได้ง่ายนะฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับผมก็ไม่ง่ายเท่าไหร่เลยเพราะว่าผู้ใช้นะฮะจะต้องอาศัยพละกำลังแขนเรี่ยวแรงมหาศาลในการใส่ท่านี้นะฮะเพื่อเล่นงานคู่ต่อสู้ครับผมวิธีใส่ท่านี้นะฮะก็คือใช้มือเพียงข้างเดียวนะฮะบีบเข้าอย่างแน่นที่คอของคู่ต่อสู้จากนั้นก็ทำการจัดท่าให้เข้าที่ก่อนและใช้พละกำลังมหาศาลบีบคอและยกขึ้นให้สุดแขนจากนั้นก็ฟาดลงอย่างแรงกับพื้นเวทีนั่นเองครับผมเพื่อเน้นเล่นงานบริเวณแผ่นหลังของคู่ต่อสู้ที่อาจจะเจ็บสะเทือนไปทั่วร่างกายได้หากใช้แรงมากกว่าปกตินั่นเองยิ่งผู้ใช้นะฮะมีแรงเยอะเท่าไหร่นะก็ยิ่งทำให้ท่านี้รุนแรงและอันตรายมากขึ้นเท่านั้น โดยท่า chokeslam นี้นะฮะก็มีนักมวยปล้ำระดับตำนานหลายๆคนเลยนะฮะที่ใช้กันและไม่ได้ใช้เฉยๆด้วยใช้เป็นท่าไม้ตายปิดเกมนะครับผมอาทิเช่น The Big Show Kane แม้แต่ The Undertaker ก็ใช้ท่านี้ครับรวมถึงนักมวยปล้ำที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนตัวใหญ่ๆนะฮะที่ใช้ท่านี้ก็มีอีกมากมายหลายคนเลยทีเดียวครับเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งท่ามวยปล้ำที่หลายคนคงจะชอบและเคยนำมาทำตามเล่นๆกันกับเพื่อนๆในวัยเด็กอย่างแน่นอน มาดูกันต่อครับผมคราวนี้เราจะมาพูดถึงท่าที่ไม่ใช่ท่ามวยปล้ำที่ใช้เล่นงานหรือโจมตีคู่ต่อสู้กันบ้างฮะแต่ถ้าว่าจะเป็นหนึ่งในท่าที่กลายเป็นตำนานของวงการไปแล้วนะฮะมันคือท่าเปิดตัวครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือท่าพ่นน้ำของสุดยอดจอมราชันแห่งวงการมวยปล้ำอย่าง The Game Triple H นั่นเองนะฮะโดย Triple H นั้นฮะก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำยอดเยี่ยมที่เขานะฮะเคยเป็นสุดยอดตัวร้ายของวงการมาแล้วนะครับผมและยังคว้าแชมป์โลกมานับไม่ถ้วนแล้วครับผมทำให้เขานะฮะมีแฟนคลับมากมายชื่นชอบอย่างที่เห็นครับหลายท่านก็คงจะทราบดีว่า Triple H นั้นเนี่ยฮะมีท่าไม้ตายที่อันตรายและรุนแรงนะฮะอีกทั้งยังมีชื่อท่าที่จดจำง่ายอย่าง Pedigree นะครับผมซึ่งมันก็ดันบังเอิญมาตรงกับชื่ออาหารหมานะครับผมท่านผู้ชมครับดังนั้นหลายๆคนเนี่ยยิ่งจะทำให้เขาจดจำท่านี้และนักมวยปล้ำคนนี้ไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับท่านี้นะฮะก็ทำให้คู่ต่อสู้ที่โดนใส่ท่านะฮะดูเหมือนจะเป็นหมาที่ Triple H จับเสิร์ฟอาหารให้ถึงหน้าเลยนะครับผมแต่มันก็คงจะไม่อร่อยแน่ๆสำหรับผู้ที่โดนท่า Pedigree นะฮะส่วนใหญ่ก็มักจะสลบคาที่กันไปแต่อีกหนึ่งท่านะฮะที่ทำให้แฟนๆมวยปล้ำจดจำ Triple H ได้ก็คือท่าการเปิดตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือท่าการพ่นน้ำอันแสนจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับบวกกับเพลงเปิดตัวอันแสนเร้าใจโดยเมื่อ Triple H นะฮะเปิดตัวและเดินออกมาขึ้นสู่สังเวียนก่อนจะก้าวเท้าเข้าภายในเชือกนะครับผมเขาจะเดินติดกับขอบเวทีและหันหน้าไปหาผู้ชมนะครับผมและก็ทำการพ่นน้ำออกมาเป็นละอองบวกกับท่าทางแสงสีพร้อมกับเสียงเพลงเปิดตัวอย่างที่บอกครับที่โคตรมันและเท่ชิบเป่งเลยนะฮะทำให้ท่าพ่นน้ำท่านี้เนี่ยครับผมแค่พ่นน้ำเฉยๆเนี่ยกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาและก็กลายเป็นหนึ่งในท่าที่ทำให้นักมวยปล้ำคนนี้ดูโคตรเท่ตลอดทุกครั้งที่เขาเปิดตัวเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเชื่อว่าหลายท่านนะฮะก็คงจะต้องนำมาเคยทำท่านี้พ่นน้ำเลียนแบบ Triple H อย่างแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะเวลาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำคนเดียวเนี่ยคือไม่น่าจะเหลือนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าตัวผมเองผมก็เคยทำผมยอมรับโดยเฉพาะแฟนมวยปล้ำเด็กๆนะครับผมก็คงจะพ่นกันสนุกเลยฮะช่างเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน เราพูดถึงท่าเปิดตัวไปแล้วนะฮะรวมถึงท่าใช้กำลังไปแล้วด้วย2ท่านะครับรอบนี้เราจะมาดูท่าไม้ตายสายเทคนิคกันบ้างครับกับท่า Walls of Jericho หรือท่า Boston Crab นั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนครับเป็นท่าของสุดยอดนักมวยปล้ำอย่าง Y2J Chris Jericho นั่นเองนะฮะที่แฟนมวยปล้ำต่างพากันชื่นชอบและให้ความเคารพนับถือนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดของโลกนี้เลยโดยท่า Walls of Jericho นั้นเนี่ยฮะก็คือท่า Boston Crab นั่นเองอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นท่าการหักขา เพื่อเล่นงานคู่ต่อสู้ ซึ่งในยุคก่อนนั้นเนี่ยครับผมท่านผู้ชมครับหลายคนนะฮะมองว่าท่านี้เนี่ยเหมือนกับการจับก้ามปูมาหักขานั่นเอง จึงเรียกท่าไม้ตายว่าหักขาปูนั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้นะฮะก็คือการจับคู่ต่อสู้มานอนคว่ำนะฮะจากนั้นก็ขึ้นคร่อมร่างของคู่ต่อสู้แล้วจับขาของทั้งสองข้างนะครับผมหักขึ้นมางอไปด้านหลังนะครับผมซึ่งบางคนที่ใช้ท่านี้นะฮะบางทีเนี่ยจะหักขาแค่ข้างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกนะฮะท่านี้นะครับนอกจากจะเล่นงานทรมานที่ขาของคู่ต่อสู้แล้วนะฮะยังทำกระดูกสันหลังแอ่นไปด้วยเหมือนกันนะครับควบคู่กันไป และยิ่งผู้ใช้ออกแรงเยอะเท่าไหร่คู่ต่อสู้ก็ยิ่งทรมานเป็นทวีคูณนะฮะสำหรับคริสเจริโก้นั้นเนี่ยครับเขาได้นำท่านี้มาใช้โดยประยุกต์ดัดแปลงให้รุนแรงมากขึ้นเป็นท่าไม้ตายประจำตัวนะฮะจนกลายมาเป็นท่าไม้ตาย submission ของเขานั่นเอง ซึ่งบางครั้งเจริโก้นะฮะก็ได้ใส่ท่านี้และใช้เข่าของเขาเนี่ยกดที่คอของคู่ต่อสู้เอาไว้ด้วยนะฮะเป็นท่าไม้ตายแบบ ultimate ของเขานะครับและจะมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งว่าท่า Lion Tamer นั่นเองนะฮะก็คือเหมือนกับเป็น Walls of Jericho เวอร์ชันแบบเปิด ulti คือยิ่งแรงกว่าเก่าอีกนะฮะแล้วก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยออกแรงดัดหลังและหักขาของคู่ต่อสู้ได้อย่างหนักมากขึ้นอย่างสาหัสมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายมวยปล้ำที่ถูกนำไปใช้เล่นกันมากมายนะฮะเนื่องจากเป็นท่าที่ดูเพลินๆแล้วเนี่ยครับก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรเยอะเพียงแต่อาจจะต้องออกแรงต้านคู่ต่อสู้ที่เขาพยายามจะดิ้นสักนิดหน่อยก็เท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าใครโดนนี่ก็คือน่าจะเจ็บไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวครับ และขอมาปิดฉากวิดีโอนี้กับอีกหนึ่งท่าไม้ตาย submission อันเป็นตำนานนะฮะ นั่นก็คือท่า Figure Four Leg Lock นั่นเองครับหนึ่งในท่ามวยปล้ำที่อันตรายและสร้างความเจ็บปวดอย่างมากเลยทีเดียว โดยท่า Figure Four นั้นเนี่ยครับผมก็เป็นท่ามวยปล้ำที่ค่อนข้างจะซับซ้อนประมาณหนึ่งต้องดูดีๆ เพื่อทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าท่านี้เนี่ยใช้งานยังไงใส่ยังไงให้ถูกต้องเพื่อจะเล่นงานคู่ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งวิธีการใส่ท่า Figure Four นั้นนะครับก็จะต้องจับคู่ต่อสู้นะฮะล้มลงแบนราบกับพื้นก่อน จากนั้นจับขาข้างหนึ่งและทำการพันขาคู่ต่อสู้เอาไว้รอบๆขาของผู้ใช้นะฮะโดยหมุนตัวหนึ่งรอบจากนั้นนะครับจับขาคู่ต่อสู้มาวางทับกัน ในลักษณะของเลข4นะฮะโดยที่มีขาของผู้ใช้นะฮะขัดทับอยู่อีกรอบเพื่อล็อกเอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะบอกเลยเมื่อใส่ท่านี้เต็มๆแบบครบสูตรและถูกต้องแล้วก็รับรองว่าผู้ที่โดนเข้าไปเนี่ยเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ร้องอากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเจ็บไปทั้งร่างกายตั้งแต่ขาจนปวดขึ้นถึงหัวก็เป็นไปได้นะฮะและผู้ที่โดนเล่นงานด้วยท่า Figure Four นั้นนะครับผมส่วนใหญ่ก็มักจะดิ้นพล่านด้วยความทรมานจนถึงขีดสุดไม่อาจทนไหวนะครับต้องพากันขอยอมแพ้กันเป็นแถบเลย ซึ่งก็เป็นท่า submission ที่ร้ายกาจมากนะฮะแต่ถ้าว่าครับท่านผู้ชมครับถ้าใครดูมวยปล้ำก็อาจจะพอรู้นะฮะท่า Figure Four Leg Lock นอกจากจะมีประสิทธิภาพมากแล้วนะครับมันก็ยังมีความเสี่ยงมากเหมือนกันท่านี้นะครับเหมือนกับดาบสองคมครับเพราะว่าถ้าหากคู่ต่อสู้ดิ้นจนสามารถพลิกตัวให้คว่ำลงไปได้นะฮะเขาจะต้านแรงและสามารถสร้างความเจ็บปวดสาหัสให้กับผู้ที่ใส่ท่าตอนตั้งต้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเพราะถึงแม้ว่าจะเล่นงานขาของคู่ต่อสู้นะฮะแต่ก็อย่าลืมครับว่าเราก็ได้ล็อกขาของเราเนี่ยไว้กับคู่ต่อสู้แล้วเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงกลายเป็นดาบสองคมนั่นเองนะถึงแม้ว่ามันจะอันตรายและใช้ได้อย่างดีเยี่ยมกับคู่ต่อสู้นะฮะแต่ถ้าคู่ต่อสู้แรงเยอะพลิกตัวเองคว่ำไปได้นะครับผมเจ้าของท่าก็อาจจะชิบเป๋งเช่นกัน และแน่นอนครับว่าหากคุณเป็นแฟนมวยปล้ำตัวยงที่ดูมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กก็น่าจะรู้จักท่านี้นะครับผมเป็นท่าไม้ตายของ The Nature Boy ทั้ง Nature Boy Buddy Rogers แล้วก็ Nature Boy Ric Flair ด้วยนะครับผมรวมถึงมีอีกหลายคนอย่าง The Miz เป็นต้นที่ใช้ท่านี้นะฮะแล้วก็น่าจะมักจะนำท่านี้กันไปใช้เล่นกันอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะมีหลายคนที่ใส่ท่าแบบผิดๆถูกๆนะฮะเนื่องจากท่านี้นะครับผมก็ต้องใช้ความ finesse สักนิดนึงนะฮะในการใส่ท่าให้ถูกต้องเนี่ยแต่มันก็เจ็บมากอยู่ดีครับผมคิดดูว่าถ้าใส่ท่านี้ถูกต้องและล็อกแน่นแบบเต็มสูตรเนี่ยมันจะเจ็บขนาดไหนนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่ามวยปล้ำที่เราเคยนึกสนุกทำตามกันในวัยเด็กนั่นเองและท่านผู้ชมล่ะครับเคยลองใส่ท่ามวยปล้ำท่าไหนกันบ้างนะฮะคอมเมนต์บอกไว้ได้ข้างล่างเลยครับแน่นอนผมเชื่อว่ามีอีกหลายท่านอกเหนือจาก5ท่านี้นะฮะถ้าวิดีโอนี้ได้รับเสียงตอบรับดีเราจะจัดภาค2ให้อย่างแน่นอนครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับทางเราขออนุญาตชี้แจงนะครับว่าแม้ตอนเด็กนะฮะจะเคยทำท่าเลียนแบบมวยปล้ำกันนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่ควรทำตามเป็นอันขาดนะฮะเพราะว่าเหล่านักมวยปล้ำอาชีพทุกคนนะฮะพวกเขาฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีครับแต่ถึงจะอย่างนั้นก็ตามครับผมมันก็ยังอาจเกิดความผิดพลาดได้นะฮะทำให้ก่อเกิดอันตรายได้นั่นเองดังนั้นนะฮะหวังว่าทุกท่านนะครับก็จะดูมวยปล้ำกันเพื่อความบันเทิงและอย่านำท่ามวยปล้ำมาทำตามโดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ใกล้ๆเด็ดขาดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านเองด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานสถานีมวยปล้ำครับ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจข่าวสารข้อมูลสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำรวมทั้งบทความต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม Fanpage World Wrestling Mania ใน Facebook ได้เลยนะครับผมถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับที่สถานีมวยปล้ำที่เดียวสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ